ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางขวัญชนกดวงพิมพ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพะเยวตาสุ อสพปสามสิบเจ็ด ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางขวัญชนกดวงพิมพ์ เกิดวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า อายุ สี่สิบแปด ปี บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านเบงท่าลาด อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เข้ารับการบรรจุตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพะเยวตาสุ อสพปสามสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพะเยวตาสุ อสพปสามสิบเจ็ด ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลใจดี อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ จากการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น แปด คน ปัจจุบันปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดสิบแปด คน อัตลักษณ์โรงเรียน รักกีฬาไม่พึ่งพายาเสพติด จากนโยบายสำคัญของชาติและกระทรวงศึกษาธิการ ข้าพเจ้าได้นำมาพิจารณาในการจัดการศึกษา คือการน้อมนำพระราชปฐมบรมโองการ และบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ คือการสืบสาน รักษาและต่อยอด การพัฒนาด้านต่างๆ โครงการพระราชดำริต่างๆ ของรัชกาลที่เก้า และการจัดการศึกษาต้องปลูกฝังให้ผู้เรียน มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีความมั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ เป็นพลเมืองที่ดี ขอรายงานสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านพะเยวตาสุ อสพปสามสิบเจ็ด ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ มีการวางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำและพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มความสามารถและศักยภาพ สอง ปฏิบัติการสอนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต สาม ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ สี่ นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หก จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับ สอง บริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สาม ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มศักยภาพ เน้นทักษะการใช้ภาษา และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม สี่ บริหารกิจการผู้เรียน จากกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ห้า จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา หก ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา องค์ประกอบที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม หนึ่ง กำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน สอง นำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุน กำกับและติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด สาม สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต โดยใช้นวัตกรรมพะเยียวโมเดลในการบริหารงาน องค์ประกอบที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครูและคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สอง จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา องค์ประกอบที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น สอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา สาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน สี่ สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาหนึ่งปีที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดคุณภาพทางการศึกษาดังนี้ หนึ่ง ด้านคุณภาพของผู้เรียน มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าระดับชาติ โดยด้านการอ่านออกเสียง สูงกว่าระดับชาติร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ดสาม การอ่านรู้เรื่องสูงกว่าระดับชาติร้อยละ สิบหกจุดเก้าสาม ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มอบให้นักเรียนโรงเรียนบ้านพะเยียวตาสุ อสพป สามสิบเจ็ด เป็นผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สาม ราย ได้แก่ หนึ่ง เด็กชายธนวิทย์ ทามน สอง เด็กชายจิรพัฒน์กลางมณี และ สาม เด็กหญิงกมลทัศน์ธรรมคุณ นักเรียนมีผลการประเมินทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา โดยด้านภาษาเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดสองแปด ด้านคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดศูนย์ศูนย์ รวมทั้งสองด้านเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดหนึ่งสอง มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก สูงกว่าระดับชาติ ได้แก่ รายวิชาภาษาไทย มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติ ร้อยละ หนึ่งจุดแปดเก้า วิชาคณิตศาสตร์ สูงกว่าระดับชาติ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหกสอง และวิชาวิทยาศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติ ร้อยละ สี่จุดห้าสาม นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม ดังนี้ หนึ่ง รางวัลระดับเหรียญทองการแข่งขันโยนรับส่งบอลชายหญิง ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด สอง รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สาม รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ด้านกีฬา นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีหญิง ในการแข่งขันกีฬานักเรียน จตุรมิตรเกม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม สอง ด้านคุณภาพของครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ นางกฤติกาเตารัตน์ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชลธีทามน ได้รับการยกย่องให้เป็นลูกจ้างชั่วคราวดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาตามศักยภาพ จนเกิดผลการพัฒนาทางด้านวิชาการ กีฬา และคุณธรรมของผู้เรียน นอกจากนี้ครูและบุคลากรทางการศึกษายังได้รับการส่งเสริมสนับสนุนในการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งผู้ปกครองและชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาให้เป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชนต่อไป